สวัสดีครับสมาชิกหมอดูทองคำทุกท่านนะครับรวมถึงแฟนคลับ FC ที่ติดตามรายการหมอดูทองคำนะครับวันนี้ก็วันที่ 3 เมษายน 2565 นะครับเวลาอัดคลิปวันที่เวลา 2 ทุ่มตรงพอดีเป๊ะนะครับ ก็เช่นเคยนะครับผมก็มาทำรายการเอาไว้ให้นะครับตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับเพื่อที่ว่าวันจันทร์นะครับก็คือวันที่ 4 เมษายนเนี่ยจนถึงวันศุกร์ 8 เมษายนเนี่ยนะครับท่านจะได้นำแผนการหรือว่า คำแนะนำของผมเนี่ยนะครับไปปรับใช้ในพอร์ตการลงทุนทองคำของท่านได้นะครับถ้าเกิดคลิปนี้ดีครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับส่วนใครมีคำถามอะไรนะครับสงสัยอะไรนะครับก็สามารถที่จะ ตั้งคำถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้กับทุกๆคำถามนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ ย้อนกลับไปนะครับในคลิปเฉพาะกิจเนี่ยนะครับก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับผมบอกแล้วว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันสามารถผ่านด่าน 1,935 เหรียญขึ้นไปได้ มันก็จะเป็นจุดสตาร์ทของขาขึ้นนั่นเองนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับมันก็ไปทำดีสุดเนี่ยนะครับได้ที่ราคาประมาณ 1,949 เหรียญนะครับแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะผ่านด่าน 1,960 เหรียญขึ้นไปได้ ก็แน่นอนครับเป็นไปตามคาดการเอาไว้นะครับพอมันไม่สามารถผ่าน 1,960 เหรียญขึ้นไปได้เนี่ยนะครับมันก็ถูกตบกลับลงมาเช่นเคยนะครับโดยที่มันสามารถย่อตัวลงมาเนี่ยนะครับได้ต่ำสุดเนี่ยประมาณ 1,917 เหรียญนะครับแล้วก็สามารถดีดตัวกลับขึ้นมาได้นะครับโดยปิดตลาดเมื่อวันศุกร์เนี่ยได้ที่ราคา 1,924 เหรียญนะครับพร้อมค่าเงินบาทที่ระดับ 33.45 บาทต่อดอลลาร์นะครับ ถ้าเกิดใครติดตามค่าเงินบาทเนี่ยนะครับก็เห็นได้ว่าค่าเงินบาทเนี่ยนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันแข็งขึ้นนะครับจนถึงระดับ 33.20 บาทต่อดอลลาร์เลยนะครับซึ่งผมเคยบอกไว้ว่าเดี๋ยวเราจะมีโอกาสนะครับได้เห็นค่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่าขึ้นอีกนะครับมาอยู่ที่ประมาณ 32.90 บาทต่อดอลลาร์นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าอาทิตย์นี้ครับเราจะได้เห็นค่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่าขึ้นมาที่ 32.90 บาทต่อดอลลาร์หรือไม่อย่างไรนะครับ ทีนี้เอายังไงต่อนะครับทองคำตอนนี้ก็เล่นยากขึ้นนิดนึงนะครับโดยเฉพาะคนที่ชอบตั้ง stop loss เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ที่ตั้ง stop loss เอาไว้เนี่ยมักจะโดนกินนะครับก็คือทองคำดีดขึ้นนะครับทองคำดีด ลงมาก็ตั้ง stop loss เอาไว้นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับก็คือโดนตลาดกินเรียบเลยนะครับ พอเป็นแบบนี้มากๆเข้าเนี่ยนะครับ มันมีอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือ อาจจะทำให้นักลงทุนนะครับ ตัดสินใจคือไม่ตั้ง stop loss แล้วนะครับ เพราะว่าตั้งไปก็โดนกินลากขึ้นลากลงแบบนี้นะครับ ซึ่งไอการที่ไม่ตั้ง stop loss เนี่ยนะครับ มันก็เป็น ช่องทางหนึ่งที่ตลาดเนี่ยเขาก็มองอยู่นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไม่ตั้ง stop loss นะครับ แน่นอนครับ เดี๋ยวทองคำเนี่ยมันจะลากแบบยาวๆเลยนะครับ จนกว่าคุณจะยอมแพ้หรือไม่ก็ลากลงยาวๆจนคุณพอร์ตแตกเช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นแล้วครับ การตั้ง stop loss ครับ ก็ถือว่าเป็นการป้องกันพอร์ตแตกได้ดีที่สุดอีกทางหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ นอกเหนือจากวิธีการอื่นๆแล้วนะครับ ฉะนั้นแล้ว การที่ ตั้ง stop loss แบบนี้นะครับ ผมแนะนำว่าตั้งเถอะครับ เพราะถ้ามันเกิดเป็นเทรนด์ขึ้นมาจริงๆขึ้นมานะครับ แล้วทองคำมันลากขึ้นหรือว่าลากลงยาวๆเนี่ย อย่างน้อยๆเนี่ยพอร์ตท่านนะครับ ก็ยังหยุดการขาดทุนเอาไว้ณตรงนั้นได้นะครับ ดีกว่าจะมาพูดทีหลังว่า รู้งี้นะ รู้งั้นนะ ตั้ง stop loss เอาไว้ดีกว่า รู้งี้น่าจะทำแบบนั้น น่าจะทำแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะมาเก่ง หรือว่ามักจะมาฉลาดเนี่ยตอนท้ายเสมอนะครับ แบบนี้ผมแนะนำว่าถ้าเกิดใครเป็นแบบนี้นะครับ รีบสำรวจตัวเองดีๆนะครับ แล้วก็อย่าเป็นเหยื่อให้กับตลาดทองคำในอาทิตย์นี้นะครับ นี่คือคำแนะนำนะครับ เพราะผมเชื่อว่าอาทิตย์นี้ ทองคำเนี่ยน่าจะวิ่งแรงมากๆเลยนะครับ เพราะอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามกัน อ่ะ ทีนี้ก็มาเข้าเรื่องของเรากันบ้างนะครับ คือสิ่งที่ชาวดอยอยากรู้ก็คืออยากรู้ว่าทองคำเนี่ยมันจะดีดตัวขึ้นไปได้อีกไหมนะครับ แล้วจะขึ้นไปสูงสุดได้เท่าไหร่นะครับ ส่วนชาวเหวเนี่ยก็อยากรู้ว่าทองคำเนี่ยจะปรับตัวลงมาได้ลึกแค่ไหนนะครับ อีกคำถามที่มีคนถามมามากนะครับ ที่ถามว่า เมื่ออาทิตย์ก่อนนู้นนะครับ ผมได้บอกว่าภายใน 15 วันเนี่ยนะครับ เราจะมีโอกาสได้เห็นราคาทองคำเนี่ยที่ 1,852 เหรียญ จะมีโอกาสได้เห็นจริง ๆ หรือไม่อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันนะครับ ในทุกๆคำถามที่คาใจนะครับ แต่บอกไว้ก่อนเลยว่า ผิดถูกนะครับ ยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมก็ แนะนำแล้วก็มาแบ่งปันเนี่ยตามความรู้ความสามารถเท่าที่มีนะครับ ยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ล่วงหน้าเลยแล้วกัน โอเค ก่อนจะไปฟังคำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับ ก็เช่นเคยครับ ไปดูผลการลงทุนทองคำนะครับ ด้วยระบบอัตโนมัติหรือว่า EA Robot กันนะครับ ผมเชื่อว่ามีแฟนคลับนะครับ ติดตาม EA Robot จำนวนเยอะมากนะครับ แล้วก็กำลัง คิดดูว่าจะลงทุนในระบบนี้หรือไม่อย่างไรนะครับ โอเค เราไปดูกันนะครับ ก็เป็นไปตามคาดการเอาไว้นะครับก็ใน เดือนนี้ครับก็ถึงเป้านะครับก็ที่ประมาณ 2,153 เหรียญนะครับนี่คือกำไรที่เกิดขึ้นนะครับณตอนนี้นะครับซึ่งเดี๋ยววันจันทร์นะครับ ท่านที่เล่น robot อยู่นะครับเดี๋ยวน้องฝนนะครับจะติดต่อท่านไปนะครับว่าให้ท่านถอนกำไรได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับอันเนี้ยผมแจ้งน้องฝนไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้พอร์ตปัจจุบันนะครับก็ กำไร 2,153 เหรียญนะครับแล้วก็ตอนนี้มีติดลบครับหรือว่าดอดาวอยู่นะครับอยู่ที่ประมาณ100กว่าเหรียญนะครับก็เป็นไปตามนี้นะครับเผื่อใครสนใจลงทุนทองคำด้านนี้นะครับก็ติดต่อสอบถามมาแล้วกันนะครับ สำหรับเดือนนี้นะ ผมสรุปตัวเลขให้ครับเพราะว่านอกจากเดือนมีนาเนี่ยเรามีการถอนกำไรไป ครั้งหนึ่งแล้วนะครับสรุปแล้วครับตั้งแต่วันที่1มีนาคมนะครับจนถึงตอนนี้เลยนะครับกำไรทั้งหมดครับในเดือนนี้ครับเห็นนะผมวงสีแดงไว้ให้นะครับ 3,237 เหรียญนะครับนี่คือ กำไรที่เกิดขึ้นนะครับในเดือนนี้นะครับ นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับให้ดูครับมีการถอนกันไปแล้วรอบหนึ่งเนาะประมาณ 1,100 กว่าเหรียญนะครับ นี่คือกำไรที่เกิดขึ้นในเดือนมีนาคมนี้นะครับใครสนใจลงทุนทองคำด้วยระบบอัตโนมัตินะครับท่านก็นั่งมองเฉยๆนะครับ หรือใครที่ติดตามผมมาตลอดเนี่ยผมชอบพูดคำว่านั่งกระดิกเท้าแล้วได้ตังค์นะครับก็ลองใช้วิธีEA Robot ก็ได้นะครับสนใจโทรปรึกษาครับที่ 065-942-5654 นะครับ ID Line ผมครับเติ้งครับตัว T ตัว E ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว G Good นะครับ TERNG นะครับสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับโอเคไป คำพยากรณ์นะครับแนวโน้มทองคำนะของวันที่ 4 ถึง 8 เมษายน 65 ครับมีดังนี้ครับ ข้อที่ 1 ครับ ปัจจุบันนะครับทองคำนะครับ ยังเป็นเทรนขาลงระยะกลางอยู่นะครับ แต่ว่ามันมีการเสียสมดุลเกิดขึ้นแล้วนะครับทำให้ปัจจุบันครับ จุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางครับ จากตำแหน่งเดิมเนี่ยที่ 1,960 เหรียญนะครับปัจจุบันย้ายตำแหน่งครับมารออยู่ที่ 1,945 เหรียญนะครับถ้าเกิดทองคำครับสามารถทะลุราคา 1,945 เหรียญขึ้นไปได้ในรอบนี้นะครับทองคำครับจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางทันทีแล้วก็กลายเป็นขาขึ้นสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อที่ 2 ครับ จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งไม่แพ้กันเลยจุดนี้นะครับก็คือด่านราคา 1,913 เหรียญนะครับ 1913 นะครับถ้าเกิดทองคำเนี่ยนะครับสามารถหลุดต่ำกว่าราคา 1,913 เหรียญลงมาได้ในอาทิตย์นี้นะครับมันจะเกิดแรงเทขายระลอก2นะครับซึ่งรอบนี้เนี่ยน่าจะลงลึกพอสมควรนะครับโอกาสที่เราจะได้เห็นน้ำตกสีแดงครับหรือว่าได้เห็นทองคำเนี่ยปรับตัวลงแรงๆนะครับ ก็ไม่น่าพลาดนะครับเพราะว่าโอกาสที่ทองคำจะลงไปถึงประมาณ 1,883 จนถึง 1,885 เหรียญเนี่ยในกรอบแรกนะครับแล้วก็กรอบที่2เนี่ยอยู่ที่ 1868 จนถึง 1870 นะครับแล้วก็กรอบที่3เนี่ยอยู่ที่ 1852 จนถึง 1855 นะครับจะมาถึงไหมยังไงนะครับเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันต่อในอาทิตย์นี้นะครับ ข้อที่3นะครับ ตอนนี้รู้แล้วนะครับว่ากรอบทองคำนะครับในอาทิตย์นี้เนี่ยก็จะวิ่งในกรอบราคา 1,913 จนถึง 1,945 เหรียญนะครับทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับทองคำเนี่ยจะวิ่งกันยาวๆข้างนั้นไปเลยนะครับเป้าหมายกำไรขาขึ้นสูงสุดเนี่ยที่ผมมองเอาไว้นะครับอยู่ที่กรอบราคาประมาณ 1,975 จนถึง 1,980 เหรียญนะครับแล้วก็เป้าหมายกำไรขาลงที่ผมมองเอาไว้เนี่ยนะครับน่าจะลงไปถึงประมาณ 1,875 จนถึง 1,880 เหรียญนะครับเดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่าจะเห็นกรอบราคาไหนก่อนในอาทิตย์นี้นะครับ ข้อที่4ครับ สำหรับชาวดอยนะครับให้แก้ไขพอร์ตตามนี้นะครับคนที่ติดดอยอยู่นะครับก็คือตอนนี้ท่านต้องเสี่ยงเปิดซื้อ buy เอาไว้ก่อนนะครับจนกว่าทองคำเนี่ยจะหลุดต่ำกว่าราคา 1,913 เหรียญลงมาได้นะครับค่อยเปิดขาย sell กันพอร์ตเอาไว้นะครับอย่างน้อยอย่างน้อยเนี่ยคือครึ่งหนึ่งของพอร์ตเลยนะครับถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า 1913 นะแต่ตอนนี้เนี่ย มันยังยืนเหนือ 1913 ได้อยู่ก็คือ 1924 เนี่ยนะครับตอนนี้ย่อลงมาทยอยซื้อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ถ้าเกิด ทองคำเนี่ยยังไม่หลุดต่ำกว่า 1,913 เหรียญนะครับทองคำจะดีดตัวกลับขึ้นไปทดสอบด่าน 1,945 จนถึง 1,950 เหรียญอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า 1913 ได้เมื่อไหร่นะครับ ตอบได้เลยครับว่าทองคำเนี่ยลงไปถึงระดับประมาณ 1,898 จนถึง 1,900 เหรียญแน่นอนนะครับแล้วก็ 1,880 เหรียญถึง 1,885 เหรียญในกรอบที่2เนี่ยน่าจะเห็นได้ไม่ยากเช่นเดียวกันนะครับ ข้อที่ 5 ครับ ส่วนชาวเหวนะครับหรือว่าคนที่ติด sell อยู่เนี่ยนะครับแก้ไขพอร์ตตามนี้นะ รอทองคำครับ rebound ขึ้นไปนะที่ 1930 1940 แล้วก็ 1950 นะครับเสี่ยงเปิดขาย sell ลงมาเอาไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยทะลุ 1950 ขึ้นไปได้นะครับเลิกเปิดขาย sell ทันทีนะครับไม่ต้องไปไล่เปิดขาย sell แล้วนะครับให้กลับหน้าเล่นครับไปเล่นฝั่งเปิดซื้อ buy แทนนะครับแล้วถ้าเกิดมันหลุดต่ำกว่า 1,913 เหรียญลงมาได้นะครับอันเนี้ยค่อยเปิดขาย sell เพิ่มไปอีกหรือว่าเปิดขาย sell หมดหน้าตักไปเลยนะครับเพราะโอกาสที่ท่านเนี่ยจะหลุดจากเหวเนี่ยนะครับก็คือเริ่มมีสูงแล้วนะครับฉะนั้นแล้วนะครับสรุปให้กับชาวเหวแบบนี้นะ คือทองคำ rebound ขึ้นไปนะครับก็เสี่ยงเปิดขาย sell ลงมาก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้มันทะลุ 1,950 เหรียญขึ้นไปได้จริงๆเนี่ยท่านค่อยเลิกเปิดขาย sell แล้วก็กลับหน้าเล่นเป็นฝั่งเปิดซื้อ buy เพื่อกันพอร์ตเอาไว้แทนนะครับ ข้อที่ 6 ครับ ผมสรุปให้แบบนี้เลยนะวันนี้มาสรุปให้ก่อนเลยว่า โดยส่วนตัวเนี่ยนะครับอาจารย์เติ้งนะครับคือผมเอ็นเอียงนะครับยังให้น้ำหนักเนี่ยไปทางฝั่งเปิดซื้อ buy มากกว่า นะครับตราบใดที่ทองคำนะครับยังยืนเหนือราคา 1,913 เหรียญได้อยู่นะครับอาจารย์เติ้งยังเอ็นเอียงให้นักลงทุนเนี่ยเสี่ยงเปิดซื้อ buy เอาไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าเกิด ทองคำเนี่ยมันหลุดต่ำกว่า 1,913 เหรียญลงไปได้นะครับ อันนี้อาจารย์เติ้งฟันธงเลยครับว่าให้ท่านครับกลับหน้าเล่นนะครับแล้วเสี่ยงเปิดขาย sell แบบหมดหน้าตักเลยนะครับเทแบบหมดหน้าตักเลยเพราะเชื่อว่าถ้าหลุดต่ำกว่า 1,913 เหรียญลงไปได้นะครับด่านราคา 1,900 เหรียญก็เอาไม่อยู่นะครับน่าจะหลุดลงไปประมาณสัก 1,880 จนถึง 1,885 เหรียญตรงนี้น่าจะไม่พลาดนะครับ โอเค จบนะครับ ก็สำหรับคนที่อยากเข้ากลุ่ม VIP นะครับก็บอกกับทุกอาทิตย์นะครับก็ติดต่อสอบถามมาตามเบอร์ที่ให้เอาไว้ด้านบนเมื่อกี้แล้วกันนะครับแล้วก็ในส่วนของคนที่อยาก ลงทุนทองคำแบบ Gold Spot นะครับใครเบื่อจากการเล่นทองคำแท่งแล้วอยากเล่น Gold Spot นะครับอยากจะศึกษาก็ติดต่อสอบถามเข้ามาแล้วกันนะครับผมมีคลิปเนี่ยประมาณ10คลิปนะครับแล้วก็เนื้อหาต่างๆเนี่ยนะครับอยู่ในกลุ่มนะครับท่านก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษาได้แล้วกันนะครับฟรีนะครับไม่ได้เสียเงินอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่บอกไว้ก่อนว่าคลิปที่สอนนะครับผมไม่ได้สอนเทคนิคกราฟนะครับส่วนใหญ่ชอบมาถามว่าอยากจะเข้ามาดูคลิปนะครับในเรื่องของเทคนิคกราฟผมไม่ได้สอนนะผมสอนแค่พื้นฐานของ Gold Spot กับการใช้โปรแกรม MT4 แค่นั้นนะครับเพราะว่าไอ้ส่วนเทคนิคกราฟเนี่ยนะครับผมสอนเฉพาะลูกค้าของโบกสปอนเซอร์เท่านั้นนะครับบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับใครที่ไม่ใช่ลูกค้าของทางโบกสปอนเซอร์นะครับผมไม่ได้สอนนะครับผมชัดเจนมาแบบนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของโปรโมชั่นที่โบเขาจัดให้นะครับก็ยังมีอยู่เช่นเคยนะครับเปิดพอร์ต 1,000 เหรียญแรกนะครับก็ รับโบนัสไป 500 นะครับฝากเงินมา 1,000 เหรียญต่อไปเรื่อยๆนะครับก็รับโบนัสเพิ่มไปอีก 200 ไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับจนกว่าท่านจะได้รับครบ 10,000 เหรียญต่อคนต่อท่านนะครับส่วนอีกโบรกหนึ่งนะครับถ้าเกิดใครได้ cashback คืนนะครับก็ฝากเงินมา 1,000 เหรียญเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ฝากเงินเติมเข้ามาเนี่ยนะครับเทรดครบ 33 หลอตนะครับท่านก็ได้รับ cashback เงินคืนเนี่ย 1,000 ดอลลาร์กลับคืนไปเลยนะครับก็อยู่ที่ว่าท่านชอบโบรกสปอนเซอร์ทั้ง2โบรกนี้แบบไหนนะครับก็ สอบถามมาแล้วกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับฝากเอาไว้นะครับ EA Robot นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเดือนเมษายนนะครับที่ หลายท่านกลัวนะครับว่าในอดีตเนี่ยมันเคยเป็นสงกรานต์เลือดมาก่อนนะครับเพราะว่าทองคำมันเคยทิ้งดิ่งลงมาแบบหนักๆเลยนะครับแล้วดูว่าในเมษาปีนี้นะครับปี 65 นะครับ robot ครับจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนที่ลงทุนอยู่ตอนนี้ได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคจบ แผนการซื้อขายทองคำนะครับแบบ Gold Spot หรือแบบ USD ต่อออนครับมีดังนี้ ข้อที่ 1 ครับ ให้ตั้งเปิดซื้อ Buy Stop นะครับที่ราคา 1,927 เหรียญนะครับทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ 1933 จนถึง 1935 นะครับ ข้อที่ 2 ครับ ตั้งเปิดซื้อ Buy Stop นะครับที่ราคา 1934 ครับทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 1940 จนถึง 1942 นะครับข้อที่ 3 ครับตั้งเปิดซื้อ Buy Stop นะครับที่ราคา 1940 ครับทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 1945 จนถึง 1947 ข้อที่ 4 ครับหมายสุดท้ายนะครับตั้งเปิดซื้อ Buy Stop นะครับที่ราคา 1947 นะครับทะลุขึ้นไปได้นะครับก็รอปิดกำไรที่ราคา 1955 จนถึง 1957 นะครับหรือใครใจถึงนะครับจะไปรอปิดกำไรที่ 1965 ก็ได้นะครับ ข้อที่ 5 ครับใครรอซื้อของถูกนะครับก็ให้รอซื้อที่ 1910 1,900 ถ้วนแล้วก็ 1880 นะครับ3ไม้นี้ครับจะเป็นจุดเด้ง rebound สำหรับท่านที่รอเปิดขาย sell รอบใหม่เพื่อเก็งกำไรขาลงนะครับหรือว่าติดเหวตอนนี้นะเล่นตามแผนนี้นะครับ ข้อที่1นะครับผมบอกไปแล้วเมื่อตอนต้นว่าทองคำเนี่ยนะครับมัน rebound ขึ้นไปนะครับก็ไปดูจุดเข้าเปิดขาย sell เอาละกันนะครับเพราะว่า ตรงจุดนั้นเนี่ยมันเป็นจุดย่อตัวลงนะครับไปเล่นตามแผนที่บอกไว้ตอนแรกเมื่อกี้ได้เลยนะครับ ข้อที่2นะครับ ถ้าเกิดทองคำครับมันหลุดลงต่ำกว่า 1,918 เหรียญได้นะครับ1918 นะก็ ตั้ง sell stop รอไว้เลยนะครับไปรอปิดกำไรที่ 1911 จนถึง 1913 นะครับ แล้วก็ข้อที่ 3 ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop นะครับที่ราคา 1,913 เหรียญ ซึ่งจุดนี้แหละที่ผมบอกว่ามันเป็นจุดไคลแม็กซ์นะครับ หลุดต่ำกว่า 1913 ลงไปได้ครับ ก็ไปรอปิดกำไรที่ 1,903 จนถึง 1,905 เหรียญได้เลยนะครับ ข้อที่ 4 นะครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1905 นะครับ หลุดลงไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา 1895 จนถึง 1897 นะครับ ข้อที่ 5 ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1896 นะครับ หลุดลงไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา 1888 จนถึง 1890 นะครับ แล้วก็ข้อที่ 6 ครับ ผมแถมให้อีกไม้หนึ่งนะครับ ถ้าเกิดทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่าราคา 1,890 เหรียญลงไปได้นะครับ เปิดขาย sell ตามลงไปเลยครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ เป้าหมายกำไรที่ 1875 จนถึง 1880 เนี่ย คงต้องมีมาให้เห็นแล้วรอบนี้นะครับ หรือใครใจถึงนะครับ อยากจะไปรอเป้าที่ 1,852 จนถึง 1,855 เหรียญเนี่ย ก็รอลุ้นตรงจุดนี้ก็ได้นะครับ ก็คือถือไม้ sell กันแบบยาวๆไปเลยนะครับ โอเค จบสำหรับ Gold Spot นะครับ มาดูในส่วนของนักลงทุนทองคำแท่งออนไลน์ 96.5% กันบ้างครับ มีแผนการเล่นดังนี้นะครับ ข้อที่ 1 นะครับ นักลงทุนทองคำแท่งออนไลน์ 9.5 นะครับ ให้จำตรงนี้เอาไว้ก่อนนะครับว่า ตราบใดนะครับที่ทองคำนะครับยังไม่สามารถ rebound ผ่านขึ้นไปเหนือราคา 30,600 บาทได้นะครับ ทองคำจะปรับตัวลงต่อไปอีกไกลเลยนะครับ โอกาสที่จะลงไปถึงกรอบราคา 29,800 จนถึง 29,900 บาทเนี่ยนะครับ น่าจะถึงตรงจุดนี้ได้ แต่ถ้าเกิดทองคำครับสามารถ rebound ขึ้นไปทะลุ 30,600 บาทขึ้นไปได้นะครับ นั่นแปลว่าสัญญาณซื้อนะครับ มันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอกาสที่จะกลับไปแตะ 31,000 บาทถ้วนเนี่ยนะครับ ก็ยังมีลุ้นให้เห็นในอาทิตย์นี้นะครับ แต่ต้องผ่านด่าน 30,600 บาทขึ้นไปได้เท่านั้นนะครับ ข้อที่ 2 ครับ ใครอยากจะซื้อนะครับ รอทองคำครับทะลุ 30,450 บาทขึ้นไปได้นะครับ ค่อยเปิดซื้อบายตามขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไปรอปิดกำไรที่ 30,600 จนถึง 30,650 บาทต่อบาททองนะครับ แล้วก็ข้อที่ 3 นะครับ ที่บอกไว้เมื่อกี้แหละนะครับว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันทะลุ 30,600 บาทขึ้นไปได้นะครับ ก็เปิดซื้อตามแบบเยอะๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดทะลุ 30,600 บาทขึ้นไปได้เนี่ยสัญญาณซื้อเนี่ยมันเริ่มกลับมาแล้วนะครับ ก็ไปรอปิดกำไรที่ 37,750 บาท จนถึง 30,800 บาทต่อบาททองได้เลยนะครับ ข้อที่ 4 ครับ รอดูทองคำครับที่ 30,800 บาทนะครับ ถ้าเกิดทะลุขึ้นไปได้นะครับ ก็เปิดซื้อบายตามขึ้นไปอีกนะครับ ไปรอปิดกำไรที่ 30,900 จนถึง 31,000 บาทถ้วนนะครับ ข้อที่ 5 ครับ สำหรับคนที่รอเปิดขาย sell นะครับ หรือว่าติดเหวตอนนี้นะ ให้จับตามองราคาทองคำด่านแรกเลยครับที่ 30,250 บาทนะครับ ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันหลุดต่ำกว่า 30,250 บาทลงไปได้นะครับ เสี่ยงเปิดขาย sell ตามไปเลยครับ แล้วก็ไปรอปิดกำไรเนี่ยที่ 30,000 ถ้วน จนถึง 30,100 บาทต่อบาททองนะครับ แล้วก็ข้อที่ 6 ครับ จับตามองดูราคาทองคำที่ 30,100 บาทครับ ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันหลุดลงไปได้นะครับ เปิดขาย sell ตามไปอีกครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา 29,850 จนถึง 29,900 บาทต่อบาททองนะครับ ข้อที่ 7 นะครับ แล้วเกิดทองคำครับ มันหลุดลงต่ำกว่าราคา 29,900 บาทลงไปได้นะครับ เปิดขาย sell ตามลงไปอีกนะครับ เป้าหมายกำไรอยู่ที่ 29,750 จนถึง 29,800 บาทต่อบาททอง แล้วก็ข้อที่ 8 นะครับ หมายสุดท้ายครับ ถ้าเกิดทองคำครับหลุดลงต่ำกว่าราคา 29,750 บาทลงไปได้นะครับ เปิดขาย sell ตามลงไปอีกเลยครับ เป้าหมายกำไรเนี่ยอยู่ที่ 29,550 บาท จนถึง 29,600 บาทต่อบาททองนะครับ และก็แน่นอนครับตรงจุดนี้ครับ ผมเคยบอกแล้วว่าใครอยากจะเป็นแมงเม่านะครับ ในก๊อกที่ 2 ครับ ท่านสามารถเสี่ยงซื้อได้นะครับ ประมาณ 29,600 บาทต่อบาททองเนี่ยท่านสามารถเข้าซื้อได้เลยนะครับ โอเค ก็คงจบมีแค่นี้นะครับสำหรับ คลิปวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปเฉพาะกิจนะครับ ในวันพุธนะครับ หรือไม่ก็ในวันพฤหัสนะครับ ยังไงก็กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดผมกลับเข้ามาเนี่ยท่านจะได้รับข้อมูลข่าวสารทันท่วงทีนะครับ มีคำถามอะไรก็ โทรมาสอบถามนะครับ หรือไม่ก็ไลน์มาสอบถามแล้วกัน หรือไม่ก็ถามใน YouTube เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้กับทุกๆคำถามนะ มีอะไรอีกไหมอ่ะ คงไม่มีแล้วเนาะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ในอาทิตย์นี้นะครับ เล่นตามแผนผมเอาไว้นะครับ แล้วท่านจะอุ่นใจที่สุดนะครับ สวัสดีครับ